สวัสดีครับเพื่อนๆ หลังจากที่ผ่านกันมาแล้ว 3 EP นะครับ ก็ EP ที่ 3 ก็ซอยย่อยเป็น 3 ตัวนะครับ 3.1 3.2 3.3 ถ้าใครติดตามอยู่ก็น่าจะได้ดูแล้วครับในเรื่องของการ ตั้งค่า ในส่วนของ Project Property นะครับ Preference นะครับ แล้วก็ Job Preference คราวนี้ในหัวข้อในส่วนของ Job Preference เนี่ยผมยังค้างในส่วนของเรื่องของ Database ในส่วนที่เป็น ตารางเหล็กนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมก็จะพาเพื่อนๆมาทำตารางเหล็กนะครับ ที่เป็น ส่วนของ ประเทศไทยที่เราคุ้นเคยกันนะครับ ขั้นตอนในการทำนะครับก็ เป็นแบบนี้ครับ ก็ถ้า เราเปิดในส่วนของตัวโปรแกรมเข้าไปนะครับ เราก็ไปที่คำสั่ง Tool นะครับ แล้วก็มาเลือกที่ Job Preference นะครับ เมื่อเข้ามาที่ Job Preference แล้วก็ไปที่ Database นะครับ แล้วก็มาคลิกเลือกที่ Reinforcing Bar นะครับ พอคลิกที่ Reinforcing Bar เสร็จแล้วเนี่ย การที่เราจะ ทำ Database ชุดใหม่ขึ้นมาเนี่ย เราก็ต้องไปหาเขาเรียกว่าแพลตฟอร์มนะครับที่มี ลักษณะใกล้เคียงนะครับ ซึ่ง บรรดา เกจิอาจารย์ครูบาอาจารย์ต่างๆนะครับ ก็ได้บอกมาแล้วครับว่าใช้ตัวนี้ครับ คลิกเครื่องหมายบวกนะครับ ก็จะเกิดเป็นหน้าต่าง Add Database ขึ้นมา ให้ไปหาตัวครับตัว BS 8666-2000 นะครับ แล้วก็กด Add เข้ามานะครับ พอกด Add เข้ามาเสร็จแล้วนะครับ นี่เขาก็จะมาปรากฏอยู่ตรงนี้ นะครับ เราก็คลิกเลือก นะครับ คลิกเลือกเสร็จแล้วก็ ไปคลิกเปิด นะครับ ดูข้อมูลของเขานะครับ พอคลิกเสร็จแล้วปุ๊บก็จะได้เป็นหน้าต่างขึ้นมา 1 ชุดนะครับ ซึ่งหน้าต่างชุดนี้ก็จะเป็น Database ของในส่วนของมาตรฐาน BS 8666-2000 นะครับ คราวนี้เรามาดูนะครับส่วนประกอบของ ตารางเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ ก็หมายเลข1นะครับก็คือเป็นสัญลักษณ์นะครับ ที่เราอยากจะให้โปรแกรมแสดงเมื่อตอนที่เราทำงานนะครับ แสดง ก็เพื่อนๆสามารถที่จะ พิมพ์เป็น RB นะครับ หรือเป็น SB ระบุลงมาได้เลย หรือจะระบุชั้นคุณภาพ ไว้ด้านหลังด้วยก็ได้นะครับ ในส่วนตัวของผมเนี่ยที่ผมทำเนี่ยผมก็จะ ระบุลงไปด้วยนะครับ ใน คอลัมน์ที่ 2 3 4 ได้ 2 3 นะครับ 2 3 แล้วก็ 14 นะครับ ผมพิมพ์ตกหล่นไปนะครับ ตัวนี้จะเป็น diameter นะครับ ตรงตัวเลยนะครับ diameter ของตัวเหล็กนะครับ มีหน่วยเป็นมิลนะครับ ก็แก้ไขนะครับ ก็เป็น RB ก็เป็น 6 เป็น 9 นะครับ 8 นี่เราไม่มีนะครับ ก็เราแก้ไขให้เป็นในส่วนที่เราจะใช้งานนะครับ ส่วนหมายเลข 4 ก็คือเป็นน้ำหนักต่อเมตรนะครับ มีหน่วยเป็นกิโลกรัมนะครับ เพราะว่า เราเซตหน่วยเป็นเมตริกนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้มันก็เลย เป็นหน่วยของ กิโลกรัมนะครับ ตามที่เราเคยเซต ถ้าเพื่อนๆสงสัยก็อาจจะไปคลิกดูตรงในส่วนของ description ได้นะครับว่าหน่วยของแต่ละคอลัมน์เนี่ยเป็นอะไรนะครับ เราก็ได้มาแก้ไขให้มันถูกต้อง นะครับ ในส่วนอันที่คอลัมน์ที่ 6 7 แล้วก็ 8 นะครับ อันนี้เป็นค่าความยาวน้อยสุดนะครับ ของส่วนที่เป็นเส้นตรงหลังจากที่งอแล้วนะครับ มี default โปรแกรมก็ใส่เอาไว้เป็น 5 นะครับ ส่วน 9 10 11 นะครับ ก็เป็น ค่าสัมประสิทธิ์ นะครับ ตัวคูณที่เรารู้จักกันว่า เราจะ งอเหล็กตัวนี้จะต้อง เท่าไหร่ดีเท่าไหร่ดีนะครับ ก็คือนี่คือความหมายของ 3 ช่องนี้นะครับ ช่องที่ 12 นี่ตรงตัวครับ ก็คือเป็นในส่วนของ กำลังนะครับ ของตัวเหล็กนะครับ 2,400 3,000 4,000 5,000 ก็ว่าไปนะครับ ส่วนช่องที่ 13 นี่ก็คือเป็นการบอกตัวโปรแกรมให้รู้ว่า ตัวไหนเป็นเหล็ก round bar ตัวไหนเป็นเหล็ก deformed bar นะครับ ถ้าเป็น round bar เราก็จะต้องทำเครื่องหมายถูกด้านหน้านะครับ โปรแกรมเขาก็จะรู้ว่า ตรงนี้เป็นเหล็ก round bar นะครับ ก็เมื่อเรารู้ค่าแล้วก็คราวนี้ง่ายครับในการปรับแก้นะครับ คราวนี้การปรับแก้มันมีด้วยกันอยู่ 2 วิธีนะครับ วิธีแรกก็คือเราสามารถ แก้ค่าต่างๆนะครับ โดยตรงเลยจากตารางชุดนี้ นะครับ พิมพ์ลงไปเลยครับ อันไหนไม่เอาลบนะครับ หรือจะเพิ่มใหม่ก็ได้นะครับ ก็ทำโดยตรงลงไปในนี้เลย นะครับ ส่วนเมื่อเราปรับแก้ค่าจนเป็นที่พอใจเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็กด Save As นะครับ เขาก็จะวิ่งไปที่เขา เก็บข้อมูลนะครับ ก็คือตามนี้เลยนะครับ แล้วเราก็ทำการตั้งชื่อแล้วก็เซฟ คราวนี้มันมีทริคอยู่ตรงการตั้งชื่อครับ เราต้องพิมพ์คำว่า bar แล้วก็ตามด้วย underscore นะครับ แล้วก็ค่อยตามด้วยชื่อที่เราต้องการให้เขาแสดงนะครับ ถ้าไปตั้งชื่อเลยนะครับ เขาจะ เวลาเราเรียกใช้นะครับ เขาจะไม่โชว์มานะครับ หาไหนก็ไม่เจอนะครับ อันนี้ก็ ต้อง มีคำว่า bar แล้วก็ underscore ก่อนนะครับ อันนี้คือวิธีที่1นะครับ ส่วนวิธีที่ 2 ก็คือการ export นะครับค่าในตารางชุดนี้นะครับ ออกไป ในลักษณะของ Excel นะครับ แล้วก็ไปแก้ใน Excel แล้วก็นำกลับเข้ามา ใช้งานนะครับ ส่วนใหญ่แล้วก็จะใช้เป็นวิธีนี้ครับเพราะว่าการแก้ไขใน Excel มันทำได้ง่ายกว่านะครับ นี่ครับพอเรากดที่ รูปที่เป็นสัญลักษณ์ของ Excel นะครับ Export ออกมาก็จะได้เป็นตารางนะครับในรูปแบบของ Excel นะครับ นี้ หลังจาก นั้นเราทำการแก้ไข อันนี้เป็นตารางที่ผมแก้ไขเสร็จแล้วนะครับ ก็ทำการ Copy นะครับ แล้วก็นำกลับมาวางใน ตัวตารางนะครับที่เป็นมาตรฐานของ BS 866-2000 ตัวนี้นะครับ หลังจากนั้นก็ทำการกด Save As เหมือนกับ ขั้นตอนแรกนะครับ ก็ จบนะครับวิธีการ สร้างนะครับ คราวนี้ เราก็ จะไปเรียกขึ้นมาใช้นะครับ ก็ทำตามปกติเหมือนกับตัว Database อื่นๆนะครับ ก็ไปกดเครื่องหมายบวกนะครับ แล้วก็ไปเลือกนะครับ ตัวชื่อที่เราได้ทำการตั้งไว้ แล้วก็กด Add เข้ามานะครับเนี่ยครับอย่างผมก็ตั้งชื่อไว้ว่า Thailand เขาก็จะมาปรากฏนะครับ พอปรากฏขึ้นมาเสร็จแล้วปุ๊บ เราก็คลิกเลือกเขานะครับแล้วก็ไปเปิดดูสักหน่อยว่า ข้อมูลที่เราเซตค่าไว้เนี่ยถูกต้องไหมนะครับ เดี๋ยวเผื่อมันมีบั๊กอะไรอย่างเงี้ยครับ โปรแกรมฟรีปกติมีอยู่แล้วครับ ถามว่าทำไมถึงมีครับ เพราะว่าจริงๆวิดีโอนี้นี่เป็นครั้งที่3นะครับที่ผมอัด เพราะว่าผมพยายามจะพาเพื่อนๆไปดูค่ามันถูกต้องไหม พอเข้าไปสู่โหมดนั้นปุ๊บนะครับวิดีโอผมตัดทุกทีเลย ก็เลยกลายเป็นว่า ไม่ได้เช็คนะครับพาเพื่อนๆไปเช็คได้ เพราะนั้นเดี๋ยววิดีโอนี้ผมก็คงไม่พาไป ผมจะพาไปวิธีการสร้างนะครับ ส่วนเดี๋ยววิธีการเช็คผมอาจจะเล่าให้ฟังนะครับว่าทำยังไง นะครับ แล้วก็เดี๋ยวเพื่อนๆก็ลองไปเช็ค แล้วก็ถ้าเกิดว่าค่าที่แสดงมันไม่ถูกต้องนะครับ ปกติแล้วที่ มันจะแสดงไม่ถูกต้องนะครับ ก็คือจะเป็นในส่วนของ ค่านี้ตัวนี้ครับ ก็คือเนื่องจากว่าทศนิยมนะครับที่เราใส่บางทีมันหยาบเกินไป เพราะฉะนั้นค่าที่ไปโชว์เป็น ในส่วนของ ตัวใช้งานกับตัว report นะครับ มันก็จะไม่ตรง เพราะนั้นเราก็ต้องมาปรับแค่ตรงจุดนี้นะครับ ทศนิยมอาจจะมีถึง 4-5 ตำแหน่งนะครับ มันถึงจะถูกต้องนะครับ นี่เดี๋ยวเราไปดู ของจริงกันครับว่าทำยังไงนะครับ คลิกเข้าไปในส่วนของตัว Robot นะครับ มาแล้วครับเหลือ29 วันแล้วนะครับเพื่อนๆถ้าใครติดตาม ช่องทางนี้อยู่ก็ คลิปที่ผ่านๆมาคือ30นะครับนั่นคือผมพยายามอัด วันเดียวนะครับออกมา กี่คลิปแล้วครับตอนนี้4หรือ5ผมจำไม่ได้แล้วนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆไปติดตามด้วยแล้วกันนะครับก็พยายามที่จะ ทำออกมาให้ได้มากที่สุดนะครับในระหว่างที่ ยังเป็นของฟรีอยู่นะครับก็ปิดไป เลือก Structure Type นะครับ เลือกไปครับอันไหนก็ได้ เราก็มาที่ True นะครับ Job Preference Database แล้วก็คลิกเลือกที่ Reinforcing Bar เนี่ยครับของผมมีอยู่แล้วผมทำมา2รอบแล้วครับ แล้ววิดีโอมันตัดนะครับ ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมจะทิ้งต่างให้มันเป็น ค่า default ก่อน add เข้ามา ครับ นี่ลบทิ้งไปก่อน ถ้าเพื่อนๆเปิดขึ้นมาอาจจะเป็นอย่างนี้หรืออาจจะไม่ตรงกันก็ไม่เป็นไรนะครับนี้ผมพยายามจะทำให้มันเหมือนกับสไลด์ก่อน นะครับก็เหมือนที่บอกครับอันดับแรกเวลาเราจะแก้ไขเราก็จะต้องมี ตารางที่เป็น template ของ ตัวใดตัวหนึ่งมาก่อนนะครับคราวนี้ ครูบาอาจารย์พี่ๆก่อนหน้า ของเรานะครับก็ได้บอกไว้ว่าตัวนี้ครับ BS 8666-2000 นะครับตัวนี้ก็คือใกล้เคียงกับของเรามากที่สุดแล้วเดี๋ยวกด add เข้าไปนะครับ add เข้าไปเสร็จแล้วเราก็คลิกเลือกนะครับแล้วก็ไปตรงโฟลเดอร์ตัวนี้นะครับเปิด ข้อมูลขึ้นมา ก็จะได้หน้าต่างขึ้นมาชุดหนึ่งซึ่งจะเป็น Database ของมาตรฐาน BS 8666-2000 นะครับคราวนี้เหมือนที่บอกครับวิธีการแก้ไขหรือเพิ่ม Database ชุดใหม่นะครับก็ทำได้2วิธีนะครับวิธีแรกก็คือแก้ค่าในตารางนะครับตัวนี้ได้เลย นะครับเพราะว่าเมื่อกี้ผมก็บอกแล้วว่าแต่ละช่อง มันมีความหมายว่าอะไรนะครับคราวนี้ถ้าเพื่อนๆอยากจะไปดูให้ละเอียดกว่านั้นก็ ไปดูว่าแต่ละช่องมาได้ยังไงก็ไปดูตรงนี้ได้ครับนี่ครับ แท็บของ Formula นะครับเขาก็ จะบอกเราว่าวิธีการคิดของแต่ละช่องเนี่ย มาจากไหนนะครับ ระยะฮุกนะครับมีกี่ตัวนะครับความหมาย นะครับของแต่ละคอลัมน์นะครับหมายความว่ายังไงบ้างนะครับแล้วก็ unit นะครับหน่วยของแต่ละตัวเป็นยังไงนะครับก็ดูตามนี้ได้แต่ในหน่วยของคือจริงตัวเนี้ยเราเซตเป็นเมทริกถูกไหมครับแต่มันมีอยู่ค่าตัวเนี้ยตัวเดียวนะครับที่มันไม่ยอมเปลี่ยนให้นะครับจริงๆนี่มันก็เป็นเมทริกนะครับแต่ว่าเราไม่คุ้นเคย นะครับ ก็ ไม่เป็นไร นะครับก็ไม่เกินความสามารถของพวกเราอยู่แล้ว กลับมาที่บาร์ตัวนี้ครับ ก็เมื่อแก้ไขจนเป็นที่พอใจแล้วนะครับ เราก็ ทำการ Save As นะครับ ก็มากดที่รูปนี้นะครับ กด Save As เข้าไป ตัวโปรแกรมก็จะวิ่งไปในส่วนที่เขาจะจัดเก็บนะครับ ก็มาตั้งชื่อนะครับ ก็เทคนิคนะครับก็คือมีคำว่า bar และตามด้วย underscore นะครับ แล้วก็ตามด้วยชื่อที่เราต้องการจะให้เขาโชว์นะครับ แล้วก็กด save นะครับ ก็ เป็นอันเสร็จพิธีนะครับ ในส่วนของ การแก้แบบวิธีที่1นะครับ ทีนี้ <coughs> คราวนี้ก็มาส่วนของวิธีที่ 2 ก็คือการ export ค่านะครับ ออกไปในรูปแบบของไฟล์ Excel แล้วก็ไปแก้ใน Excel นะครับ แล้วก็ Copy นำกลับมา วางทับในส่วนของตารางชุดนี้นะครับ วิธีการนะครับก็ เราเห็นตรงนี้นะครับที่เป็นรูปไอคอนของ Excel ครับ เราก็กดเข้าไปครับ โปรแกรมก็จะทำการ export ข้อมูลออกนะครับ เขาก็จะถามว่าให้เราเซฟไว้ไหนนะครับ ผมเอาไว้ที่หน้า Desktop แล้วกันครับ ตั้งชื่อเป็น 1 กด save นะครับ โปรแกรมก็ เนี่ยครับกำลังเอาค่าออก รอสักครู่นะครับ แบบนี้ครับ <coughs> เรียบร้อยนะครับ ก็ได้ออกมาแล้วนะครับ เรียบร้อย คราวนี้เราก็มาทำการแก้ไข ใน Excel นะครับ ซึ่งผมว่ามันทำได้ ง่ายกว่านะครับ ตรงส่วนที่เป็น round bar นะครับ ที่เป็นติ๊กถูกเขาว่าจะเป็นเลข1เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเวลาเราแก้ไขนะครับ ในส่วนที่เป็น round bar ตรงนี้เราก็ต้องเป็นเลข1นะครับ ส่วนที่เป็น deformed bar ก็ตั้งให้เป็น0นะครับ ผมก็ ไม่คลิปวิดีโอยาว ผมก็แก้ไขเอาไว้เสร็จเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ อันนี้ที่ผมแก้ไว้ก็จะมี round bar นะครับ SR ชั้นคุณภาพ SR 24 นะครับ แก้ไขเอาไว้แล้วนะครับ ตามนี้นะครับ round bar เราก็ตรงนี้เป็นเลข1นะครับ ส่วน deformed bar ก็ HD 30 HD 40 HD 50 นะครับ ขนาดของเหล็กก็ตามนี้ นะครับ ผมเวลาสไตล์ผมก็ใช้อยู่แค่นี้ครับ ผมก็ตั้งตามนี้ นะพอเราได้ตารางตัวนี้เสร็จแล้วนะครับ เราก็จะต้อง Copy ข้อมูลชุดนี้นะครับ เข้ามา place ในส่วนของตารางในโปรแกรม คราวนี้มันมีเงื่อนไขอยู่ว่า จำนวนของแถวนะครับต้องเท่ากันนะครับ เราก็ กลับไปดูข้อมูลที่เราเตรียมไว้ อันนี้เราไม่ได้ใช้ผมขออนุญาตปิดแล้วนะครับ ทั้งหมดก็ 24 หักลบตรงนี้ไปก็เหลือ 23 นะครับ เราก็มาเพิ่มวิธีการเพิ่มก็ คลิกไปตรงแถวที่มันเป็นดอกจันนี้ครับ คลิกเข้าไปพิมพ์อะไรก็ได้ครับกดเข้าไปเขาก็จะสร้าง บรรทัดใหม่ขึ้นมา กดลูกศรลงนะครับ เงื่อนไขเดียวเลยครับเท่ากับหรือมากกว่านะครับบรรทัด ผมสร้างให้มันเกินไว้ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราค่อยลบทิ้งนะครับ เสร็จแล้วก็ไป Copy ข้อมูล นะครับ Copy ข้อมูล นะครับ คลิกที่บรรทัดแรก Ctrl V มาแล้วครับที่เราแก้ไขไว้ นะครับ ส่วนที่ไม่ใช้ไฮไลท์ นะครับแล้วก็ ลบทิ้งไป นี่เราก็ไป Save As นะครับ ก็ตั้งชื่อ bar underscore ตามด้วยชื่อที่ต้องการนะครับกด Save อย่างของผมมีอยู่แล้วนะครับมันก็ถามว่า มันจะทับลงไปเลยไหมผมก็ทับไปเลยครับ หลังจากนั้นปิดไปเลยครับไม่ต้องแยแส นะครับนี่ไปเรียกขึ้นมาใช้งานนะครับก็ไปกดตรงเครื่องหมายบวกนะครับ แล้วก็ไปเลือกนะครับหาชื่อที่เราตั้งไว้ เขาก็จะเรียงตามตัวอักษรนะครับไทย นะครับผมตั้งไว้ไทยแลนด์นะครับก็ add เข้ามานะครับแล้วก็ตั้งเป็นค่าใช้งานนะครับตัวไหนไม่ใช้ผมขออนุญาตลบทิ้งนะผมไม่ชอบ รกครับ ก็ใช้เป็นของไทยเลย แล้วก็กด set current parameter นะครับตรงนี้ กด save อีกสักทีนะครับให้มั่นใจ โอเคนะครับ ก็เป็นอันว่า เราก็มีชุดข้อมูล ในส่วนของ รูปแบบของประเทศไทยนะครับที่เราคุ้นเคยนะครับเวลาปริ้นรายงานหรือใช้โปรแกรมมันก็ ทำให้เรา ใช้งานได้มีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับในการทำงานนะครับ โอเคก็ปิดไปนะครับก็ close นะครับเดี๋ยว เราลองปิดโปรแกรมนะครับแล้วก็ไป เปิดขึ้นมาใหม่นะครับดูที่ว่า job preference นะครับก็เป็นอย่างที่เรา ได้ตั้งค่าไว้ไหมนะครับ